อ่ากราบสวัสดีครับทุกท่าน ตอนนี้เราจะมาคุยกันเรื่องอดีตชาติกันนะครับ เอาตรงๆเลย มันอาจจะไม่มีอะไรที่น่าสนใจ ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากรู้ แต่พอเราอยากรู้ปุ๊บทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เราพยายามดิ้นรนและหาข้อมูลด้วยตัวเราเอง ทุกอย่างครับ เราทำทุกอย่างเพื่อให้เราได้รู้ในอดีตชาติ ถามว่าทำไม คำตอบคือ นั่นคือแสดงว่าเราอาจจะมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับอดีตชาติ หรือมีบางสิ่งบางอย่างที่จะต้องแก้ไข หรือจะต้องปรับปรุง หรือต้องช่วยเหลือ หรือมีเหตุผลใดก็แล้วแต่ที่มันตกค้างอยู่ ที่ติดค้างอยู่มาในชาติปัจจุบันที่เราจะต้องทำนะครับ บางท่านก็มองว่าเออดูอเจ้าแล้วรู้สึกว่าเอออยากจะย้อนอดีตก็ดีฮะ ถ้าท่านเป็นคนธรรมดาใช่ไหมฮะ เป็นคุณตาคุณยายเป็นสุภาพบุรุษสุภาพสตรีสุดหล่อสุดสวยทั้งหลาย ในยุคอโยธยา หรือในยุคศรีรามเทพนคร หรือในยุคมันจะเป็นเรื่องที่ดีมากเลย แต่ถ้าท่านเป็นคนที่ให้คุณ และให้โทษกับใครก็ได้จำนวนมาก อันนั้นคือท่านจะต้องรับรู้ในส่วนที่ท่านเคยให้เขาไว้นะครับ จะดีจะร้ายท่านก็ต้องรับ เมื่อรับแล้วท่านก็ต้องแก้ไขให้เขาหรือว่าต้องมอบให้เขา คืนให้นะฮะ ผลข้างเคียงของการใช้วิธีการนี้คือตาท่านจะแดงนะครับเส้นเลือดฝอยจะแตกเพราะตาท่านจะต้องทำงาน สองถึงสาม ขั้นตอน หนึ่ง <coughs> ขอย้ำว่านี่เป็นการฝึกนะฮะ ไม่ใช่เรื่องมั่วๆซั่วๆแล้วมานั่งได้ คำถามคือเราจะต้องถามและได้คำตอบย้ำเหมือนกันทุกครั้งทุกครั้งทุกครั้งนะครับ เราถึงจะเชื่อข้อมูลนั้นได้ ข้อขั้นที่หนึ่ง พอรับได้ข้อมูลแล้วนี่เป็น info นี่เป็น data ข้อที่สองคือทำการเทียบเคียงกับข้อมูลในปัจจุบัน อ่าฮะ เช่นจากวิกิพีเดีย หรือจากวารสารต่างๆ หรือนิตยสารต่างๆ ข้อที่สามที่เรียกว่าสังเคราะห์ เราจะต้องเอาข้อมูลนั้นน่ะมาตีโจทย์ จากข้อมูลที่เราได้กับหลักฐานอ้างอิงทางประวัติศาสตร์ เราจะมาตีโจทย์หาข้อที่แตกต่าง และร่องรอยการขาดหายหรือร่องรอยการขาดหายหรือสูญหายทางประวัติศาสตร์ ซึ่งบางทีครับสักครู่นะฮะ